ว่าเราจะไม่แก้ไขหมวดหนึ่งและหมวดสองว่าด้วยเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งจะดำรงไว้ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเรื่องการพักหนี้ของเกษตรกรเช่นการทำให้รายได้เกษตรกรเพิ่มขึ้นสามเท่าภายในเวลาสี่ปีด้วยการใช้การตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ควบคู่ไปกับการพักหนี้เพื่อทำให้เกษตรกรหายใจได้ลืมตาอ้าปากได้การพักหนี้หนนี้จะทำประโยชน์มากกว่าการพักหนี้ที่เกิดขึ้นมาในอดีตเรื่องสี่กิโลเมตรของ Digital Wallet เดี๋ยวขอไปดูรายละเอียดและดำเนินงานให้เหมาะสมอีกครั้งหนึ่งตามคำแนะนำของท่านสมาชิกเรื่องระยะเวลาในการใช้หกเดือนเราต้องการให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงระยะสั้นมีบางคนบอกว่าอยากให้ยกเลิกการใช้รัศมีสี่กิโลเมตรมีเวลาหกเดือนครับกลับไปเยี่ยมญาติพี่น้องทำให้สถาบันครอบครัวแข็งแกร่งขึ้นที่เรื่องสี่ตารางกิโลเมตรตามบัตรประชาชนก็ขอคงไว้ยกเว้นแต่ว่าบางจังหวัดหรือบางเขตอาจจะต้องมีการขยายการท่องเที่ยวจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นเพื่อนำเงินเข้ามาในประเทศตั้งเป้าสร้างเงินรายได้ประมาณสามล้านล้านบาทต่อปีสำหรับค่าแรงขั้นต่ำเราจะทำให้เศรษฐกิจโตเฉลี่ยปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดสี่ปีซึ่งจะทำให้ค่าแรงขึ้นไปได้ถึงหกร้อยบาทต่อวันปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงมีอยู่ครับเรื่องทรัพยากรธรรมชาติเช่นที่ดินต่างๆซึ่งจะต้องดูทั้งที่ดินสปก.หรือที่ดินของหน่วยงานราชการอื่นๆผ่านรูปแบบที่เหมาะสมการแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เราจะเริ่มทำโดยเร็วครับเพื่อให้เกิดผลได้ภายในต้นปีดำเนินการส่วนที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุนแยะแล้วเรื่องอื่นก็ค่อยๆพัฒนากันไปตามขีดจำกัดของงบประมาณที่สามารถทำได้รัฐบาลให้ความสำคัญกับความโปร่งใสเราจะเอาระบบดิจิทัลมาใช้ให้มากขึ้นเพื่อลดการทุจริตประพฤติมิชอบผมฝากไว้แล้วกันครับขอบคุณครับท่านประธานครับ